ไปไหนคะเนี่ย
เอ่อไปพัทยาค่ะ หนีโควิดที่กรุงเทพเพื่อที่จะไปเจอโควิดที่พัทยา
เจอประเทศ
Are you ready? Alright, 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 yeah. ได้ยินเพลงนี้ที่ฉันนั้นชอบฟัง ยิ่งฟังยิ่งเพราะเมื่อเธอฟังด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะ
ต้องไปวนกลับรถ
ไอศครีมอะ
แมน
ไอศครีมไอศครีม
นี่เราจะไปคาเฟ่ไหนนะคะ
ไอศครีมไอศครีม
ไม่น่าก็ใช่ นี่นี่คาเฟ่ที่เราจะมา เราจะกลับรถก่อน
เวลามีกันนั้นมันคือที่สุด มันเป็นอะไรที่บรรยายไม่ถูก เธอมีอะไรที่ดึงฉันไว้อยู่ไว้ให้หนีไปไม่ได้ พออยู่ด้วยกันแล้วมันก็ดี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 
นึกว่ากูจะถึงก่อนมึงเสียอีก
โอ้ยเสียใจว่ะ ถึงหลังอีน้อย
เออ
Your destination is on the left.
ทางเข้าอยู่ตรงนู้น อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ มันจะมาก็ไม่มากระจึกกระจึกกระจึกอยู่นั่นแหละ
เออ ก็ไม่ได้ดูไง
ก็เลยแบบ
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้คนละที่
เข้าผิดทาง
อันนี้อีกที่หนึ่ง คนละที่ อันนี้น้องฟอเรส มันไม่เข้าเมื่อกี้ถูกแล้ว ไปตีรถกลับออกมา โถ ไปอ้อมรถกลับออกมาไป อีกใหม่อีกรอบเหรอวะ
ไม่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 
มันก็ต้องไปวนฝั่งนู้นอีก ไปไม่ได
ไปไป้นี้ก็ได้เนี่ย
ได้เหรอ
มันมีทางรถไฟ
มันไม่ได้ มันมีรถไอ้นี่ขวางอยู่ศาลพระภูมิขวางอยู่เห็นปะล่ะ
Are you ready?
อีกรอบ
Alright, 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 yeah. ได้ยินเพลงนี้ที่ฉันนั้นชอบฟัง ยิ่งฟังยิ่งเพราะเมื่อเธอฟังด้วยกัน เวลาดูหนังเรื่องเดิมซ้ำๆ Yeah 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 จะดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ เพราะเธอ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
เนี่ยไม่รู้ งง
<laughs> ต้องเข้าทางไหนทางนี้เหรอ
เวลาออกมาเข้าห้องน้ำไหนห้องน้ำ
วัดไข้ก่อนค่ะ ตาย <laughs> ไม่มีอุณหภูมิตาย อย่างร้อนอ่ะบอกเลย <laughs> ตอนนี้เวลาคือเที่ยงอ่ะ <laughs> อย่างร้อนเฮ้ยแต่สวยอยู่นะ คือไอติมอะสวยนะแต่คนอ่ะ เอาเปิดก่อนที่ไหนเนี่ยมึงพามาที่ไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับสมพร Channel
<laughs> นั่นช่องแม่กู
อ้าวเหรอ
นี่พามาคาเฟ่อะไร
คาเฟ่อเมซอนเอ้ยไม่ใช่เหรอ ไม่รู้กูจำชื่อ
Great and อะไรนะ Great and Grand Sweet
นี่ไง
อ่ะ ไหนโชว์ดิ
นี่ไง Great and Grand
เอ อ ไป เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะคะ
เวลามีกันนั้นมันคือที่สุด มันเป็นอะไรที่บรรยายไม่ถูก เธอมีอะไรที่ดึงฉันไว้ดูไว้ให้หนีไปไม่ได้ I'm happy so happy พออยู่ด้วยกันแล้วมันก็ดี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 
ได้ไหมถ่ายได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
อันนี้ที่ถ่ายตรงนี้คือว่า
ได้อยู่ไปว่า
คือตรงอื่นก็มีสวยเยอะมากแต่ทำไมมาถ่ายตรงนี้คะ
มันโล่งที่สุด มันร้อน ตรงอื่นคือ รบกวนโฟกัสที่แดด
เราก็เป็นเวลาดีค่ะตอนนี้บ่ายโมงตรง
โอเค ไปแล้วค่ะไปหาถ่ายที่อื่นต่อ
อยู่หลังไอศครีมเนี่ยเออ
อ่ะนี่ช่างกล้องนะคะ
ไม่ต้องไปไกลแค่นั้นอ่ะ
นี่บรรยากาศรอบๆค่ะ คือสวยมากแต่ร้อนมาก
โอ้มันไม่โฟกัสที่หน้าน้อย
มันต้องมาเช้าเนาะเอาจริงๆอะเนาะ
จริงๆก็แบบประมาณแบบเช้าหรือไม่ก็บ่ายสองประมาณนี้
ไม่ใช่บ่ายสองต้องห้าโมงเย็นนะโบ เอาจริงๆอ่ะ
อ้าวเขาบอกแดดบ่ายสองสวย
แต่บ่ายสองสวยแต่โอ้ตายแล้วโบท็อกที่ฉีดมาก็คือละลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีหน้ามันไม่โฟกัสมึง
ไอ้น้อยมึงต้องมึงต้องระวังนะเว้ยเพราะว่ามึงอาการหนักแล้วเนี่ยไม่มีหน้า
ไหวไหม
มันหนามันไม่โฟกัสได้น้อยเว้ย
กดกดอีกหลายๆรอบ
พอยังเนี่ย ยังเดี๋ยวก่อนรอก่อน
คือจากหน้าขาวดำไปแล้วตอนนี้
Come a little closer cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee.
Snow cone chili, get it free like Willie. In the jeans like Billy, you be popping like a willy.
Oh. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
Bird, bird, frozen, you the one.
ทำรายการอีกแล้วเหรอ
ดูสภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดูหน้าสิตอนนี้คือไม่ไหวแล้วค่ะ
อย่าส่องใกล้สิ
ดูดูจากสภาพก่อนนะคะดูจากสภาพก่อนนะคะ
หน้าสู้แดดหน้าสู้แดด
ไปมูลนิธิปวีนากัน
จากหน้าดำหน้าแดงไปแล้วค่ะ
ค่ะโบท็อกที่ฉีดมาหกพันตอนนี้กำลังละลาย
เสียได้เงินฉีดมาทำไม
ได้ไม่มีแมส ต้องใส่หน้ากากหายใจ ไป
เออไปไหนต่อ
เราหาข้าวกินดีกว่าไหม
เออ
พอแล้วพอไหม พอใจไหม
ร้อนพอยัง
เขาเขาโอเค
โอเคยัง
โอเค
โอเคนะ
โอเคโอเคไหม โอเคไหม
โอเคไหม
โอเคไหม หันหันกล้องไปหาด้วย
หาตัวเอง
See nobody else but me, no.
Get it, flip it, scoop it, do it like that, ah, yeah, yeah. Like it, love it, like it, do it like la la la, oh yeah. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist.
ไม่ค่ะ วันนี้เราจะ พามาดูห้องโรงแรมที่เราจองไว้นะคะ อันนี้ชื่อว่า Two Cross to พัทยาค่ะ
อ่าฮะ ไปค่ะ
อันนี้เราจองเป็นแบบว่าพูลวิลล่าสอง
อันนี้เป็น
สองห้องนอนนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะไปก็ไปค่ะนี่
เขาจะมีคีย์การ์ดที่สองไว้
ใช่ จริงๆมีข้างหน้า
สำหรับเปิดตรงนี้ก็เปิดตรงนู้นได้ด้วย
นี่นะคะ ข้างหน้าเข้ามาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นห้องส่วนตัวนะคะ
เชิญค่ะเนี่ยหัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย ทำอะไรกันอ่ะ
เราเตรียมพร้อม It's afternoon tea ค่ะ
น่ากลัวมากเลยค่ะ
นิ่งจีนิ่งเสียง เลยได้ไหม ไปค่ะ
อ่ะพาไปค่ะแต่ไปดูข้างหลังดีกว่า
เดี๋ยวดูดูชั้นหนึ่งก่อนนะคะ
อ่ะฮะ
มาค่ะ ที่ตรงนี้นะคะก็จะมีก็จะมีเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บาร์ให้เรานะคะ อันนี้ เสียเงินหมดเลย อันนี้ฟรี
ไม่อ๋อมีฟรีน้ำเปล่าอย่างเดียว
ตู้เย็นนี้ก็ฟรีนะคะ ยกกลับบ้านได้ มีน้ำแข็งให้ถุงนึง
มีน้ำแข็งให้หนึ่งถุงฟรี
เออเราก็ลืมซื้อน้ำแข็งมา
เดี๋ยวข้าวมาซื้อก็ได้ค่ะ
อาหารนี้ มีเยอะแยะนะคะ เสียตังค์หมดเลย
ใช่ มีแต่ไวน์มีแต่เหล้า
แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องดู
อ่ะไป
ก็มีในไมโครเวฟก็มาดูชั้นล่าง
ไปดูข้างล่าง
แล้วก็เปิดออกมาข้างนอกนะคะทุกคนภูมิใจเสนอมากเลย
เอาแหละไหม
มากเลยอะ
ไปแทนแทนแทน
ผาพังก็เป็นสระ ของเรานะคะวันนี้ เราก็จะนั่งตรงนี้ก็พร้อมกับไฟ
พร้อมกับไวน์เป็นสระวิลล่าพูลส่วนเป็นพูลวิลล่านะคะส่วนตัว
เราก็จะนั่งชิลพร้อมกับไวน์ขวดนี้อันนี้โรงแรมให้ฟรีนะคะ
อ่าฮะ ไอ้ยะ
ไม่เสียตังค์อยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้ว
โอเคฟรีหนึ่งขวด
ใช่ค่ะ
ก็เลยเลือกเป็นไวน์แดงมา
ใช่ค่ะมีให้เลือกไวน์แดงไวน์ขาวเราก็เลยเลือกไวน์แดงนะคะเพราะว่าไวน์ขาวเอาไว้กินกับเนื้อไวน์แดงเอาไว้กินกับผู้ชาย
ไป ไปข้างบนค่ะ
ไปค่ะเชิญข้างบนค่ะ
มาค่ะขึ้นไปค่ะ
เป็นบันไดบนนะคะระวังวินนะคะเดินแล้วระวังวินนะคะ
วินไม่เท่าไหร่ค่ะกลัวตกนั่นแหละค่ะ
ใช่ ตามนั้น นี่ค่ะ
ว้าว โอ
มันก็จะเจอ้ สองห้องนอนคือห้องนอนสวยมาก
เออว่ะ
นี่กูจองห้องนี้นะ
สวยจริง อ่าได้ได้ อันนี้ติดวินวิวบ้าน
จองห้องนี้ แต่ว่า
หืม
จะไปอาบน้ำที่ห้องนี้ค่ะ
อันนี้เป็นห้องน้ำ
เพราะว่า มีอ่างจากุซซี่อยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ห้องหนึ่งเหรอคะ
อันนี้คือห้อง
โอ้ยมีจากอากุชชี่ด้วยจากุชชี่ด้วย
นี่ค่ะเราจะมาอาบ
ไหนเข้าไปสาธิตสิ อันน่ะสามารถถ่ายรูปได้ <laughs> ได้ เห็นเกลื่อนข้างหลัง
อ๋อ ใช่ เซ็กซี่เนาะ
ไปค่ะเราจบคลิปดีกว่าค่ะดูถ้าจะอ้วกแล้ว อันนี้เป็นวิววิวด้วยมีวิวด้วย นี่เป็นวิวเข้าไปมองได้ เฮ้ยสวยนะ
สวยค่ะสวยจริงๆวิเราก็จะเห็นบ้านอื่นด้วยนะ
ก็ถ่ายข้างล่างเนี่ยถ่ายแบบ ห้องนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาที่จองมาคือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะ อยู่ได้
มีอาหารเช้าฟรีนะคะแล้วก็อาหารเย็นเขาจะให้มาเป็น gift voucher หนึ่งพัน บาทนะคะ
อือฮึ
ถ้าสั่งเกินมึงก็จ่ายเองนะคะ
ค่ะแล้วก็เหล้าฟรีหนึ่งขวดไวน์ฟรีหนึ่งขวด
ไวน์ฟรีหนึ่งขวดค่ะ
อยู่ได้สี่คนค่ะ
ใช่นอนสี่คนได้
โอเค โอเคค่ะไปค่ะ บาย